ครับก็จะเรียนให้ทราบว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านของปู่ บ้านบ้านบ้านหลังนี้ชื่อร้านริมไทยงวนนะครับ ลักษณะบ้านเป็นทรงจีน ฝาบ้าน ก่ออิฐ ฉาบปูนขาวรุ่นนั้นไม่มีปูนซีเมนต์สร้างเมื่อไหร่ล่ะ บ้านนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ต้นๆว่าง่ายๆก็ ปู่ผมเป็นคนมีความรู้นี่ไม่ได้เชียร์ปู่ไม่ได้ยกกับปู่เก่ง เห็นเรือนสวยๆที่ปีนัง ผมเรียนท่านทราบว่าท่านเกิดปีนัง ท่านเรียน high school ที่ปีนัง ก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา หลังคามุงกระเบื้องดินเผาทรง แต่ตำรา ในการสร้างบ้านคนจีนซึ่งเรียกว่าฮวงจุ้ย ผมจะเปิดชั้นล่างให้คุณชมครับ โครงในนั้นประกอบด้วย ด้านนี้เป็นส่วนครัวครับ คนจีนเชื่อด้านฮวงจุ้ยฮวงคือลม จุ้ยคือน้ำ อาคารหลังนี้ติดแม่น้ำจันทบุรีเลยครับ ท่านไม่ยอมดื่มน้ำที่แม่น้ำเด็ดขาด คนมีความรู้กลัวป่วย ท่านขุดบ่อ บ่อนี่คือการกรองชั้นหนึ่งจากสิ่งสกปรกสะอาดพอควร คนจีนจะดื่มน้ำต้มทุกครัวเรือน ดื่มน้ำสุก แล้วก็ใส่ใบชา และเป็นสมุนไพร ทีนี้ท่านใช้ตำราฮวงจุ้ย ดูทิศทางลม บ้านนี่มันบังคับพอดีเลยหันหลังลงแม่น้ำหันหน้า ขึ้นฝั่งบกมีถนนสุขาภิบาลเป็นเส้นกลาง บอกแล้วนะบ้านนี้ชื่อร้านริมไทยงวน ลมจากแม่น้ำนี่มาตลอดฤดูกาล วิ่งมาปะทะเฉยๆมันก็เฉยๆ แต่ลมนี่ถูกปะทะด้วยช่องหน้าต่างกลมๆซึ่งคนจีนเขาเรียกก๊วยมึง ก๊วยก็คือดวงจันทร์มึงก็คือประตูช่องหน้าต่างอะไรเงี้ยเพลงแปลว่าประตูมึงแปลหน้าต่าง ก๊วยมึงก็ลมลมเมื่อปะทะพับเนี่ยมันรีดใช่ไหมครับท่านมันรีดเป็นลำละมันมันถูกรีดโดย โดยช่องมันก็จะผ่านบ่อพอดี บ่อนี่มีน้ำเนี่ย ก็จะดึงความชื้นของน้ำเข้ามาในบ้าน ถ้าสังเกต เอาเอาเอาธูปหรืออะไรที่มันเป็นควันจุดก็จะเห็นว่ามันวิ่งมาเป็นสายเลย คนจีนใช้วิธีนี้เป็นสายเลยเขาก็เลยว่าเขาเรียกว่าเล้งก็คือมังกร ลมจะวิ่งเป็นสายถ้าเป็นควันก็จะเห็นเป็นลำมันเลยเป็นมังกรเรียกว่าเล้ง เนี่ย ที่ทำอันนี้เพราะว่าเมื่อลมรีดมาถูกน้ำเป็นความชื้นบ้านก็จะชุ่มชื้น อากาศก็เย็นตัวตึกหนามากโบราณตึกหนาทั้งห้าสิบเซนเก็บความเย็นอยู่แล้วมาบวกกับความเย็นที่ลมถ่ายเทตลอดเวลามันก็ไม่มี air condition เย็นชื้นเลย air condition เนี่ยมันเย็นแห้ง อันนี้เย็นชื้นท่านไปโบสถ์เก่าๆ ทั่วๆไป ที่โบสถ์หนาๆทำไมท่านนั่งแล้วท่านเย็นสบายไม่ต้องใช้พัดลม ก็เพราะไอ้ความหนาของกำแพง บวกกับความชื้นของไอ้น้ำกับต้นไม้มันก็ทำให้เย็นบ้านนี้ใช้วิธีเดียว แต่ละช่วงท่านจะมีช่องลมหมด อากาศจะถ่ายเทหมด แต่ทำช่องลมเฉยๆมันก็กระไรอยู่ท่านก็จำหลักลาย ก็ใช้ลายจีนผสมลายไทยลายยวนอะไรก็ว่ากันไป จันทบุรีถึงมีเอกลักษณ์ของลาย เนี่ยฮะทุกอย่างก็จะมีระบบการถ่ายเทไปเรื่อยผ่านไป หน้าบ้านแหละครับไอ้ตรงนี้ก็เป็น มันไม่ใช่กว้างมากเรือนนะผมมองในลักษณะนะกว้างประมาณก็คงสี่เมตรเท่านั้น เพราะมันข้างบนเนี่ยมันใช้ไม้ทั้งนั้น กว้างกว่านี้เป็นไปไม่ได้คานก็อ่อน แคบกว่านี้ก็เกิน ก็ยาวเขาคงประมาณแค่แค่สิบเมตรแปดเมตรอะไรนี่ผมก็กำหนดว่ามันเป็นสิบเมตรโดยประมาณเพราะบ้านแป๊ะฮงนี่แค่แปดเมตร ก็เลยแถมให้กงสองเมตรที่มีบ่อน้ำสมมุตินะครับให้มันเป็นสัดเป็นส่วน หน้าบ้าน ของกงผม ก็จะมีชื่อ ตรงนี้สำคัญครับ คนจีนนี่สัญลักษณ์ของคนจีนคือจะต้องมีเจ้าที่ เจ้ามีสองอย่าง ถ้าไปทั่วๆไปเห็นหน้าว่าไอ้ไปกลางบ้านมีเจ้าติดอยู่กับพื้นปูนแดงๆติดไฟเปิดไฟที่บ้านผมก็มีนะตามความเชื่อทีนี้ก็มีเจ้าอีกเจ้าคือจะอยู่ข้างบนนี่เจ้าการค้า ซึ่งเขาเรียกว่าสิงคือจิตวิญญาณ ทำไมต้องมี คือหนึ่งความเชื่อว่าตั้งเจ้าตรงนี้เจ้าต้องอวยพรตลอดอัวต้องรวย ไอ้นี่ความเชื่อ การสอนจิตวิทยาในการขายของ ตรงหน้าเจ้าจะต้องมีโต๊ะ จะต้องมีน้ำชามีผลไม้มีอะไร ถัดจากตรงนี้ก็มี เป็นโต๊ะใหญ่ๆวางของขาย อันนี้เทคนิคของคนจีน คนมาซื้อของอ่ะอ้าวแกก็ต้องเรียกตามภาษาคนจีนมิตรสัมพันธ์สูงมากเอาเชิญมาเชิญมามากินน้ำชากินอะไรก่อนแกไม่ได้ถามมาซื้ออะไร นี่ผมไม่ได้ยินจากปากปู่ผมนะปู่ผมตายมาก่อนผมเกิดมานานก็ดูจาก สิ่งแวดล้อมที่ผมเป็นเด็กๆก็อยู่กับในกลุ่มพ่อค้าจีนทั้งนั้นเนี่ยก็รู้ว่าทุกๆบ้านก็มีอย่างนี้ทั้งนั้นแต่ก่อนบ้านเก่าๆนะนี่หัวใจมันอยู่ตรงเวลาซื้อของ โกงแม้กระทั่งเตี่ยผม ก็บอกว่าของที่นี่ขายไม่แพงและยุติธรรมไม่โกงตาชั่ง เพราะขายต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่า จิตวิทยาใช่ไหม ขายไม่แพง ไม่โกงตาชั่ง มีความเที่ยงธรรม ออกไปแล้วยังมีของมงคลให้กินให้แถม ทำไมคนจีนขายของถึงรวย เสร็จแล้วอวยพรแทนเจ้าให้ร่ำให้รวยนะให้ไปอยู่ดีมีสุขนะไอ้นี่ก็ต้องไหว้เจ้าต่อแล้วก็แล้วก็รับเออขอให้อาแปะ ขายของดีๆเขาก็ให้พรต่อมันมีแต่ของดีทั้งนั้นนี่คือเทคนิคของคนจีนการขายของโอเคนะครับก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขทีนี้ชั้นสองครับ จิตวิทยานะครับข้างหลังก็พูดแล้วนะครับออกมา ตรงนี้ทำไมต้องเจาะปิดมิดไม่ได้เหรอ มีข้อถาม ปิดมิดก็ได้แต่หนึ่งมันมืดสองการระบายอากาศมันไม่ดีแต่ คนจีนไม่บอกไม่บอกเป็นทางที่เจ้าลง ท่านจะลงทางไหนอ่ะ เราปิดประตูแล้วเจ้าก็ลงไม่ได้อ่ะกลางคืนเจ้าจะมาเยี่ยมท่านก็ต้องลงทางนี้ ไม่ใช่เราถ่ายเทอากาศมึงปิดบ้านเท่าไรอากาศก็ยังถ่ายเทเท่านั้นลมร้อนกับลมเย็นลมร้อนกับลมเย็นไอ้นี่ก็เช่นเดียวมันอยู่แล้วมันร้อนอ่ะลมร้อนมันก็ลอยขึ้น ไอ้ลมเย็นก็รีดเข้าอ่ะ แต่แกบอกว่าเป็นทางเจ้า ลงมาเยี่ยมเยียนอ่าเทคนิค นี่คือคนจีน พอเรียกเดี๋ยวพวกเรียนฮวงจุ้ยบอกว่าโถว่าอยู่ตรงนี้ นี่ข้างบนเอาล่ะครับ ข้างบนแสนอัศจรรย์ ซีกหน้าบ้านนะครับ นี่ประตู ก็พับได้นะฮะประตูบานพับนี่มันมีสำคัญมันอยู่ตรงช่องกลางนี่ ทั้งหมดบ้านแคบใส่ของเต็มไปหมด กงก็ต้องมีห้องนอน กับย่านอนห้องนี้เตียเตอผมก็เกิดห้องนี้ ตั้งแต่แกเกิดจนแกคลอดแกก็คือห้องนี้ <laughs> ว่ากันง่ายๆนะฮะอยู่ห้องนี้ทีนี้ที่เจาะช่องกลางเนี่ยจะเป็นบันไดขึ้นเข้ามาโผล่ตรงนี้ ช่องกลางเนี่ย แกก็พูด ในลักษณะ ในความเชื่อของแกแต่เป็นเทคนิคที่แกซ่อนไว้แกบอกว่าเมื่อเจ้ามาแล้วนะ ท่านอยู่บ้านแล้วนะตรงเนี้ยไปย่ำไม่ได้ ข้างล่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเจาะช่อง ก็เรือนมันแคบอะบันไดก็แคบอะเวลาของสูงสูงยาวๆแล้ว แล้วไม่เจาะช่องมันจะสอดขึ้นมาได้ยังไงอะ ตามจริงมันเป็นที่ช่อของขึ้นเอาของลง สิ่งสำคัญที่สุดใครมาบ้านขโมยบ้านแกรู้ตื่นมาจะมองเห็นใครมาวะ แต่แกไม่พูด แกเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพูด เป็นทางขึ้นลง ของเจ้า ถ้าปิดตรงนี้มึงก็ไปเหยียบเจ้าไม่ได้บาป เดี๋ยวเจ้าจะทำโทษ เทคนิคคนจีน นี่อากาศก็ถ่ายเทได้อากาศมันย้อนมาเถอะถ้าปิดหมดมันก็ไปตันอะบันไดมันจะไปขึ้นได้มันถูกเบียดหมดอะ อันนี้ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมอยากรู้นี้รีดพับก็ต้องโผล่ขึ้นรูนี้ห้องแกไม่ต้องติด air condition เย็นฉ่ำตลอดนี่คือเทคนิคฮวงจุ้ยของคนจีน แล้วเขาเรียกสายลมว่าเล้งคือมังกร ทดลองดูจุดธูปมันวิ่งเป็นลำเลย <laughs> นี่มังกร สายลม พอผมพูดในพวกนั้นว่าอย่างนี้ไอ้ศาสตร์ฮวงจุ้ยนี่เขาก็โกหกเขาไม่ได้โกหก แต่เขาแปลงคำพูด จากธรรมชาติ เขาพูดตรงๆมันก็ขายฮวงจุ้ยไม่ได้ บ้านคนจีนอยู่ทุกช่องทุกอย่างจะมีคำอวยพรหมดคำว่าโฮกคำว่าอะไรเนี่ย เพราะท่านบอกว่าวิญญาณ ท่านเชื่อเรื่องวิญญาณวิญญาณทั้งเจ้าทั้งผีทั้ง ญาติพี่น้องบรรพก็จะแวะเวียนผ่านมาเนี่ย พวกนี้ปากศักดิ์สิทธิ์เขาบอก ถ้าเจ้าพูดนี่โคตรมหาเฮงเลยถ้าเจ้าสาบนี่แมงโคตรมหาซวยเลย ญาติพี่น้องมาเขาก็ต้องเขียนว่า ฮะเกเพ่งอัง บ้านนี้อยู่แล้วลมเย็นเป็นสุขนี่พวกนี้เขาจะมีหมด ที่หน้าเจ้าเนี่ย พอเดินหน้าเจ้าแล้วก็จะบอกเลย ให้กำลังใจอ่ะ หนทางลอยไอ้ลี่หรือหรือจะสู้ ความเก่งของตัวเราให้กำลังใจใช่ไหม ปากร้อยปาก หรือจะสู้ปากเราอะไรเขาจะเตือนเนี่ย ทางเดินอะฮะเกเพ่งอัง ชุบชุบเพ่งอันเดินเข้าเดินออกก็มีแต่นะเขาให้เจ้าก็ให้ผีอ่าน ไอ้คนไปซื้อของเสือกอ่านภาษาจีนได้เขาก็อ่านมันก็เลือกด้วยเหมือนอวยพร ไอ้ตรงนี้หกเนี่ยเขาทำไหมเนี่ยเขียนหกเนี่ยก็คือความเจริญรุ่งเรือง ก็ถ้าไม่ปิดฝนมันก็สาด <laughs> เอาไม้มาฉลุเขียนเป็นหกให้ลมมันเข้าไปแล้วละอองฝนไม่เข้าแต่ละอองฝนเข้ามามันผ่านตัวหกตัวเจริญมงคลนั่นแหละเท่านั้นเองครับ นี่คือ และบ้านหลังนี้ก็อยู่ยงจนกระทั่ง ท่านได้ย้ายไปอยู่ถนนขวางแล้วบ้านหลังนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือ แล้วก็ลือซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ชุมชนริมน้ำแล้วกลายเป็นบ้านเรือนธรรมดาที่ชื่อร้านไมตรีพาณิชย์ บ้านหลังนี้